ครับสวัสดีพบกับช่องเบียร์น้อยซอยตันครับผม วันนี้พามาชมรถเกี่ยว คูโบต้า DC เจ็ดสิบ Pro นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเจ็ดสิบครับ ครับมา ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปากสองเมตรนะครับ ดันเข้าล้มครับ เข้าสวยครับปีนี้ แต่จนล้มนะครับ
แย้มเลยไปจากไหนครับพี่แน่นอนนี่
ครับ
นี่แน่ ว่ามันเกิดแล้วดิ
ไปเนิ่มๆครับ คนขับใจเย็นมากครับผม แบบนี้นะครับชาวบ้านชอบนะครับแบบ เก็บละเอียดนะครับ
นะคะคนแค่เด้อ คนให้กลางสองข้างมาละ กลางจากให้ง่ายนี่กับกลางให้นะ ว่ามันก็เป็นสิ่งที่จากให้เดียว เคยได้สามสิบสี่ สาม
มาดูครับปีนี้ข้าวสวยจะได้ กี่อุ้มนะครับ บิดตัวมาครับ นะพิษ โอ้ขนาด กระทัดรัดพอดีนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ แถวนี้โซนนี้ไม่ค่อยมีรถใหญ่นะครับไม่ค่อยมีแบบ รถขนาดใหญ่แบบ พวกเจ้าช้างพวก เอ่อเกษตรพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าโซนนี้มันจะเป็น ส่วนมากจะเป็นนาแปลงเล็กครับเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยแปลงเล็กๆก็จะเหมาะกับ เนี่ยรถเล็กประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถใหญ่ก็ พูดนานทีเห็นครับโซนนี้ไม่ค่อยมีครับ ส่วนมากจะเป็นรถเล็กครับ เพราะว่า นาโซนนี้จะเป็นนาแปลงเล็กนะครับเป็นนาแปลงเล็ก ไม่ใช่นาแปลงใหญ่ เหมือนโซนทางภาคกลางนะครับ แต่ละภาคแต่ละโซนก็ไม่เหมือนกันนะครับแปลงนาครับ อันนี้ ภาคเหนือก็อาจจะเป็นนาขั้นบันไดนะครับ อ่าก็แล้วแต่ภูมิภาคนะครับผม เนี่ย อันนี้รถ ก็จะ น่าจะมาจากอุบลนะครับ รถอุบล แกก็ เกี่ยวโอ้ใจเย็นนะครับ นะครับ ชาวบ้านโซนนี้โซนนี้ชอบนะครับคนขับเกี่ยวใจเย็น ไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ชาวบ้านชอบครับ โอ้ฟางเยอะนะครับปีนี้ ก็จะไปให้ น้องวัวนะครับฟางของเรา ว่า ครับ ฟางติดคอหรือเปล่าครับเจ๊ ดี ซี เจ็ดสิบ โฟ จากค่ายคูโบต้า ถ้าเกิดย้อนแสงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อยู่กันยาวๆครับวันนี้กับเจ้าคูต้า ดี ซี เจ็ดสิบ โปรนะครับ อ่าเจ็ดอ่า มาอีก เสร็จแปลงนั้นมาลงแปลงนี้แล้วนะครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับคูต้า โอเคครับนี่ก็ เป็นเวลาพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์ คนละหนึ่งไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเบียร์น้อยซอยตันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ